ดราม่าหนังจากค่ายพิกซาร์เรื่อง Turning Red ค่ะ ขนาดหนังเรื่องนี้นะคะยังไม่ได้ถูกฉายค่ะก็มีกระแสดราม่าออกมากันอีกแล้วค่ะ Turning Red ค่ะ ชื่อภาษาไทยน่ารักมากค่ะ เขินแรงแดงเป็นแพนด้านะคะ เป็นเรื่องราวของสาวน้อยนะคะวัย สิบสาม ที่ชื่อว่าเหมยลี่ค่ะ เหมยลี่เนี่ยเป็นเด็กที่แบบว่ากำลังอยู่ในวัยที่เปลี่ยนถ่ายนะคะ อยู่ในวัยของช่วงวัยรุ่นแถมยังมีคุณแม่คอยจู้จี้จุกจิกบงการในชีวิตของเธอนะคะ แถมหนำซ้ำนะคะ เวลาที่เธอรู้สึกกระวนกระวายใจอะไรขึ้นมา มันจะตุ้มแล้วก็กลายเป็นแพนด้าแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเรื่องราวนี้นะคะทำให้แฟนๆคลับของดิสนีย์นะคะ แล้วก็สาวกของการ์ตูนพิกซาร์เนี่ยนะคะ ก็แบบว่ารอคอยกันมากค่ะ แต่ว่ากระแสดราม่านี้ก็คือว่าดิสนีย์เขาได้ประกาศนะคะว่าไม่ให้เรื่องนี้นะคะออกฉายในโรงภาพยนตร์ค่ะ สาเหตุก็อาจจะเป็นเพราะว่าโควิดบ้างอะไรบ้างนะคะ ไม่อยากให้คนนะคะต้องออกไปนะคะ เจอโรคพิษโรคภัยนะคะ นั่นก็เลยทำให้แฟนคลับที่แบบรักนะคะ จากพิกซาร์เนี่ยก็เลยแบบมีความเอะว่าเฮ้ยแต่ว่าเนี่ยนะเป็นเรื่องที่สามแล้วนะคะลองจากโซลนะคะ แล้วก็ลูก้าที่ถูกไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์นั่นเอง แต่สำหรับใครนะคะที่อยากดูเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ติดตามตัวการ์ตูนในเรื่องของดิสนีย์นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราสามารถรับชมได้ที่ Disney Plus ค่ะ และกำหนดฉายนะคะ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ใครที่เป็นแฟนดิสนีย์นะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้เนยไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะ บ๊ายบาย